สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่ที่ร้านแต่งรถนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านที่อุปกรณ์ครบครันมากๆนะคะ กับร้าน TWC นะคะ ตอนนี้หนิงก็มาดูอุปกรณ์รถนะคะ ที่จะยกให้กับคุณลูกค้านะคะ คือร้านนี้นะเขาบอกเลยว่ายกสูงขึ้นนะคะ แบบ2 ถึง 10 นิ้วเนี่ยสบายๆเลยนะคะ เรียกว่าหลับตาทำเลยนะคะ นี่ค่ะก็เป็นศูนย์แต่งของรถฟอร์ดโดยตรงนะคะ ตอนนี้หนิงก็มาดูชุดยกให้กับคุณลูกค้านะคะ เพราะว่าในช่วง ใกล้ๆนี้แหละนะคะ จะส่งมอบรถ Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ คุณลูกค้า request เลยบอกว่าจะใส่ชุดยกนะคะ ให้ยกแบบเอาหล่อๆเลยนะคะ ซึ่งหนิงก็มาถึงแหล่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ที่ร้าน TWC นะคะ ย่านศรีนครินทร์ค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขามี option แบบครบเลยนะคะ มีทั้งโช้คทั้งอะไรต่างๆเลย โช้ค Profender ก็มีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นของโชว์เลยนะคะ ซึ่งติดตั้งครบวงจรนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานมากๆค่ะ ใครมาแล้วนะคะ กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้หนิงหน่อยนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ บุกพามาลุยถึงร้านแต่งรถเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวหนิงจะกลับไปที่โชว์รูมนะคะ ไปดูรถว่ารถ Wildtrak นะคะสีประตูสีดำเนี่ยแต่งเป็นไงบ้างค่ะ นี่ค่ะก็อันนี้เป็น option นะคะ option ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สีแดงนะคะ เป็นกันแท้งนั่นเองค่ะ สวยๆเลยนะคะ อุปกรณ์เขาครบมากๆนะคะ นี่ค่ะ พาชมซะก่อนสำหรับใครนะคะ ที่แนวสายออฟโรดนะคะ อยากจะยกรถจัดทรงนะคะ บอกหนิงได้เลยนะคะ เพราะว่าหนิงรู้จักร้านนะคะ แล้วก็ดิวอย่างเป็นกันเองมากๆค่ะ นี่ค่ะเขาก็ยังมีกระจังหน้าฟอร์ดด้วยนะคะ เป็นสัญลักษณ์เลยว่าร้านนี้เนี่ยเชี่ยวชาญด้านรถฟอร์ดโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้มี เป็นของ option ด้วยกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายเหล็กนะคะหล่อๆดุๆกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกันชนหลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นของ option เหมือนกันค่ะ วันนี้บุกมาที่ร้านแต่งรถเลยนะคะ แล้วก็มาดู โช้คอันนี้บ้างนะคะ เห็นไหมเอ่ย สีสันสวยงามนะคะ นี่แล้วก็มียางแบบออฟโรดด้วยนะคะ อันนี้เป็นยาง mud terrain นะคะ นี่ค่ะ มีลายยาง mud terrain โชว์ด้วยนะคะ หูเส้นใหญ่ๆเลยนะคะ น่าจะแบบขอบใหญ่มากนะคะ เอาไปวิ่งแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี่คือสบายเลย นี่ค่ะ เส้นลายยางของ mud terrain นะคะ ก็จะมีความ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีร่องลึกๆค่ะ เผื่อว่าจะได้ ระบายโคลนนะคะ ออกเวลาวิ่งถนนจริงค่ะ ใครมาแล้วนะคะ กดไลค์ให้หนิงหน่อยนะคะ กดไลค์ส่งหัวใจให้กันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากๆนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็แค่อุปกรณ์ตรงนี้ไม่พอนะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปชมข้างนอกด้วยนะคะ ข้างนอกเนี่ยมีรถฟอร์ดนะคะ แต่งโชว์หลายคันเลย ซึ่งเป็นรถของเจ้าของร้านนั่นเองนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เป็นสาวกรถฟอร์ดนะคะ มีมากมายไม่ใช่ว่าแต่งให้คุณลูกค้าอย่างเดียวนะคะ เขายังขับจริงด้วยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์เยอะเลยกันชนหน้า Hamer ก็มีค่ะ นี่กันชนหน้า Hamer นะคะซึ่งคันขับเคลื่อนสี่ล้อสีดำนะคะที่หนิงจะไปตรวจรถตอนเย็นนะคะก็ใส่กันชนหน้าแบบนี้กันชนหน้า Hamer นะคะ หล่อๆเลยมาดูซิว่าโอ้หลากหลายสีสันมากๆนะคะใครที่ชอบแบบแนวหล่อๆนะคะ ไม่รู้จะเลือกอันไหนเลยนะคะเยอะไปหมดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีในส่วนของผู้เชี่ยวชาญนะคะก็คือเซลล์ของร้านที่นี่นั่นเองนะคะเขาแนะนำอย่างดีมากๆเลยนะคะแนะนำว่าควรจะใส่แบบไหนอะไรยังไงนะคะให้เหมาะกับระบบการขับเคลื่อนของรถด้วยนะคะว่าเป็นขับ2ขับ4นะคะเขาแนะนำหมดทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวหนิงจะพาอันนี้ก็มีไฟด้วยนะคะมีไฟเขาแต่งโชว์นะคะคือเขาตั้งโชว์ไว้เป็นสัญลักษณ์ว่า เขามีแบบครบวงจรค่ะทีนี้เดี๋ยวหนิงจะพาออกไปนอกร้านบ้างนะคะ นี่มีล้อแม็กโชว์ด้วยค่ะ คือครบวงจรจริงๆนะคะพี่โน้ตฟังเสียงอันนี้ที่พี่ ฟังเสียงโทรศัพท์พี่เดี๋ยวหนูไปข้างนอก โอเคนะคะแล้วก็มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะตุ๊กตาน่ารักนี่น้องหมาค่ะอันนี้น้องหมาตัวจริงนะคะ ตัวใหญ่น่ารักมาก เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันค่ะ ข้างนอกนี่ก็คือ ครบมากๆเลยนะคะโหมีแต่รถฟอร์ดนะคะใหญ่เลยอันนี้ยกแบบอลังมากๆค่ะ มาถึงถิ่นแล้วนะคะกับรถคันนี้นะคะเรียกอุปกรณ์ไม่ถูกเลยโอ้ยอันนี้รถมิซูแต่ทีนี้มีรถฟอร์ดด้วยนะคะ นะมาดูข้างหลังกันก่อนเลยรถฟอร์ดนะคะอันนี้ก็ใส่สติกเกอร์นะคะสีแดงตัดดำด้วยนะคะเล่นลวดลายก็คือแบบลุยจริงๆนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กของออปชั่นค่ะมีห่วงแดงนะคะใหญ่มากๆเลยค่ะแล้วก็คันนี้เนี่ยในเมื่อเขาเป็นร้านยกรถใช่ไหมคะก็เอาไปให้สุดเลยตรงท่อใส่อะไรไปด้วยนะคะ HKS ค่ะ ท่อนะคะนี่ค่ะข้างล่าง ช่วงล่างประมาณนี้นะคะ ดูโช้คฝั่งนู้นนะคะพอจะเห็นกันบ้างไหมเอ่ยโอ้สีแดงนะคะก้านแดงๆสวยๆเลยนะคะคือแบบสูงมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวให้เจ้าของเข้ามารีวิวรถด้วยเลยไหมล่ะ ถามว่าคันนี้สเต็ปอะไรบ้างเนี่ย
ฮะ อ๋อไม่เป็นไรก็ได้พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาปะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนิงพาดูไกลๆนะคะ มาเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูนะคะ วันนี้ทำงานนอกสถานที่นิดนึงค่ะ นี่ค่ะรถสีส้มหล่อๆเลยนะคะ สีส้มหล่อมากๆค่ะ เขาใส่อะไรเข้าไปนะคะข้างล่างเรามาดูซินะคะกันชนหน้าเหล็กของออปชั่นนะคะมีเป็นรูๆขับเคลื่อนสี่ล้อตรงนี้ด้วยนะคะ ข้างล่างโอ้โหสวยงามนะคะ อุปกรณ์คือเยอะมากๆนะคะเดี๋ยว น่าจะวันพรุ่งนี้นะคะหนิงจะเอารถ Wildtrak นะคะมาแต่งยกชุดยกแบบนี้เลยนะคะซึ่งคุณลูกค้า request ยก2นิ้วนะคะทางร้านเขาก็แนะนำเรียบร้อยแล้วว่าควรจะทำอะไรอย่างไหนนะคะถึงจะสวยงามนะคะก็ เดี๋ยวรอดู ค่ะโอเคโอเคค่ะอันนี้เรามาเจอกับ เจ้าจะกลับร้านนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่ present นิดนึงว่ารถคันสีส้มคันนี้ใส่อะไรไปบ้างนะคะ
ได้เลยค่ะ รถคันนี้ของไอเองสีส้ม
รถอุ้ยรถคุณพี่เองเลยนะคะสุดยอดสุดยอ่ดขออนุญาตค่ะหนูติดไมค์ก่อน
ใช
โอเคเดี๋ยวพี่พูดของพี่ไปเลยนะหนูสลับกล้องก่อน
ได้โอเค มาค่ะ
มาค่ะ
เอาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงค่ะ ไอใช้เป็นฝากระโปรง Kevlar เป็นงานคาร์บอนของอากานะ เพราะว่าไออยากลดน้ำหนักภาระของรถเนาะ เพราะว่ากันชนด้านหน้าของไอจะเป็นแบรนด์ออปชั่นรุ่น V2 ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือไอเป็นคนที่ชอบเข้าป่าก็จะมีติด winch แล้วก็แอบทำปุ่ม แอบทำที่ปลั๊กเสียบสำหรับตัวรองรับ winch ใช้งาน winch มาเฉพาะเนาะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็น winch แบรนด์วอนค่ะ ฝังอยู่ในกันชนนะคะ ฝังที่คานเลยตัวนี้ และตัวนี้จะเรียกว่า side winder เป็นตัวใช้แทนลาก ใช้ลากได้เลยเกาะกับ winch นะคะ ด้านหน้าเป็นกันชนออปชั่น ส่วนด้านล่างเป็นชุดยกคานแบรนด์ออปชั่นค่ะ เพราะว่ารถคันนี้จะยก 7 สเปคยก 7
ไม่ธรรมดาค่ะยก7เลยค่ะ
ใช่ค่ะ พอเวลาผู้หญิงตัวอ้วนๆนะคะ ตัวอ้วนๆป้อมๆแบบไอ้ อยู่ใกล้ๆรถ เราจะดูตัวเล็กลง
ใช่ค่ะใช่ใช่เลิศเลยค่ะ
ส่วนโช้คค่ะ ไอใช้เป็นโช้คแบรนด์ Profender ด้านหน้าแบรนด์ Profender นะคะ เป็น OEM 2.5 ซีรีส์ตัวนี้เลยไอจะบอกว่าคือเรายกอะส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าเวลายกสูงแล้วรถจะกระด้างรถจะแข็ง ถ้าสำหรับไออะไอว่ามันนุ่มนะ ไอใช้แล้วไอรู้สึกสนุก happy กับเขา
ค่ะ
ปีกนกนะคะ ต่อมาชุดคานยกแบรนด์ออปชั่นโช้ค Profender OEM 2.5 เนอะปรับ มี sub tank ปรับ 8 ระดับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นงานแบรนด์ออปชั่นค่ะ ปีกนกออปชั่นเขาทำส่งออกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เป็น item ทองคำค่ะตอนนี้พูดตรงๆว่าโรงงานของขาด
ของขาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ว่าที่นี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าใครอยากแต่งนะคะ ติดต่อมาเลย ไอมีของพร้อมไอมีสต็อกแน่นค่ะที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช็อคอัพหรืออุปกรณ์อัปเกรดอะค่ะ
ค่ะ
จะเป็นรถบ้านรถ ยก มีตั้งแต่ยก 2 ถึงยก 10 ค่ะที่เนี่ย ร้าน TWC โอเค
ค่ะ บอกว่าทำเป็นปกติเลยใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ และอยากให้ดูตรงนี้ค่ะ ดูผิวงานกันชน
ค่ะ
อยากให้แฟนๆแฟนๆเพจดู ผิวงานกันชนตัวเนี้ย มันจะเป็นงานหยาบๆ เห็นไหมสังเกตไหมต่างจากอันอื่นที่เคยเจอไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนเนื้อทรายนะคะคุณพี่
เป็นเนื้อทรายค่ะ เพราะตัวเนี้ยเขาเรียกงานสีพิเศษ เป็นสี limited เฉพาะแบรนด์ออปชั่นเขาเรียกสี 4K ค่ะ
สี 4K
มันจะมีความดิบความหยาบและทนต่อรอยขีดข่วน
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญอย่างเวลาที่เราไปลุยหรือเปียกฝน ถ้ามันเป็นเงาเงา เงาเงามันๆ บางทีเวลาเราเหยียบแล้วมันลื่น แต่พวกนี้จะเป็นเนื้อทรายหมด
ค่ะ
ไอใช้งาน 4K เป็นงานพรีเมียมไปเลย
ค่ะ
เวลาเหยียบไม่ต้องกลัวลื่นค่ะ และดีไซน์มันก็จะเก๋ๆสไตล์ออปชั่น
ค่ะ
ออปชั่นเนี่ยเขาไม่ได้แค่ออฟโรดแต่เขาเป็นสายแฟชั่นด้วย
ค่ะ
เนาะเขาก็จะดีไซน์มาค่อนข้างเก๋แล้วก็แข็งแรง
ค่ะ
เรื่องความแข็งแรงไอว่าออปชั่นเต็งหนึ่งเลยแหละค่ะ
ค่ะ
ส่วนคิ้วล้อค่ะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบงานแบบสไตล์ลาย X งานดิบ ไอก็จะเอาผิวธรรมดาเนี่ยแหละ ไปพ่นลาย X มา
ค่ะ
อันนี้ถอดออกปุ๊บ พอซื้อมา ไอซื้อมาปุ๊บ ไอถอดหมุดเดิมเขาออก ก็แอบเป็นเด็กสายซิ่งแอบเคยแอบแว้นมาก่อน เราก็ยังไม่ทิ้งเนาะทิ้งลาย
ค่ะ
แอบเปลี่ยนเป็นหมุดทองค่ะ
อันนี้เปลี่ยนเองเลยนะคะคุณพี่
ใช่ใช่แล้วก็เอาตัวนี้ไปพ่นลาย X ก็จะได้เป็นคิ้วนะคะ 9 นิ้ว คิ้วหมุด 9 นิ้ว และเปลี่ยนหมุดนะคะ เป็นหมุดทอง แล้วก็พ่นลาย
ค่ะ
X นะคะ เพิ่มดีไซน์ให้เขาหน่อย ส่วนด้านข้างจะเป็นไฟตัวนี้ไฟค่ะ ไฟหน้าจะบอกว่าขาตัวนี้ไม่ได้เจาะรถนะคะ
ค่ะ
ขาไม่เจาะรถ เราสามารถใช้ยึดได้เลย รถไม่ช้ำ ต่อมาเดี๋ยวไอพามาดูด้านขวามือเขาเรียกขวาหรือซ้ายไอชอบสลับ
ซ้ายเอ้ยขวาถูกแล้วค่ะ
ขวาเนอะเอาถูกเก่งเก่งวันนี้ไม่ผิด
เหมือน
<laughs>
<laughs> ค่ะ
เราเข้ามาในที่แคบค่ะ เราจะพามาดูเบรก
ไหนคะคุณพี่
พอไออัปเกรดรถหนักแล้วอะไอก็จะไม่ได้ทิ้งเรื่องความปลอดภัย คือเรื่องช่วงล่างไอยกมา
ค่ะ
firm เป็นชุด kit ต่อเนี่ยส่องพอเห็นไหมส่องในซุ้มล้อ จะเห็นเป็นชุด
สีแดงๆเหรอคะ
ใช่ อันนี้ไอสั่งทำสีพิเศษเลย
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ตอนที่ขึ้นงานออโต้ซาลอนน่ะโรงงานเขาจัดทำสีพิเศษให้เพราะว่าจะได้เห็นชัดว่านี่มันเป็นเอกลักษณ์ออปชั่นนะอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ตัวเนี้ยก็จะเป็น งานชุด kit drop ทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นการขับขี่มันจะค่อนข้าง balance ค่ะ
ค่ะ
drop ทุกอย่างครบเลย แม็กค่ะ แม็กไอชอบงาน Fuel ไอว่าเขาเก๋ดี และแข็งแรงมาตรฐานอเมริกันเนาะ
ค่ะ ค่ะลายนี้คนเล่นเยอะค่ะคุณพี่
ใช่ มันฮิตมากนะคะ แล้วก็ส่วนยางไอชอบคูเปอร์ค่ะ
ค่ะ
ดอกมันสวยดูลายด้านข้างมันก็จะเข้มๆหน่อย
อันนี้ยางมัดทะเลหรือเปล่าคะคุณพี่
mud terrain ค่ะ mud terrain เลย
อืม ค่ะ
ยาง35ที่หลายๆคนชอบเรียกยาง35 33อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
35 12.5คูณ20ค่ะแม็ก20แล้วก็ปั๊มเบรกไอใช้
ใหญ่มาก
GTR
หนึ่งดูหน่อยค่ะปั๊มเบรก อยู่ไหนคะอ๋อสี่นี้เลยนี่ค่ะสีส้มๆข้างในนะคะ
ใช เฮ้ยใช่ปะวะใช่
พี่ตั้งใจออกแบบให้เข้ากับสีตัวรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำพิเศษเลย
เก๋มากค่ะ
ใช่ แล้วก็จะมี snorkel เอาไว้ดำน้ำค่ะเผื่อเราจะเข้าเราจะลงทะเลค่ะ
ค่ะ ค่ะลูกขับไปลงทะเลเลย
เราชอบไปช่วยเหลือน้ำท่วมอย่างงานน้ำท่วมที่อุบลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปมาตลอด
ค่ะ
เราก็จะมีพวกนี้นอกจากเราสูงขึ้นมาแล้ว เราก็จะให้รถมันไปได้ไกลขึ้น เราก็จะใช้
ค่ะ
snorkel อันนี้เจาะจริงค่ะ
เจาะจริงนะคะ
ส่วนไฟ light bar อันนี้เห็นคือสีพรีเมียมเลยค่ะส้มแต่เวลาแสงออกมาสีขาวนะคะ
ค่ะ อ๋อพี่ทำสีเองเลยใช่ไหมคะสั่งเองหรือเปล่า
ถ้าเอาตรงๆก็คือมันเก่าค่ะมันใช้มานาน
อ๋อ อะไรมันเก่า
แต่แสงมันยังออกชัดนะ
เออแต่มันเลิศ
แสงมันชัด
ค่ะ
แสงมันชัดทุกคนจะบอกว่าคุณไอซ์ไฟสีเดียวกับรถเลยอยากได้ไม่มีค่ะคุณพี่คุณพี่ต้องไปบ่มสัก5 ปีแบบไอซ์อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันสีรถเลยนะคะตอนนี้
ใช่ มันออกมามันเลยกลายเป็นพรีเมียมไอ้ก็ขำตัวเองอยู่เหมือนกันว่าลูกค้าถามก็จะบอกพิเศษเลยค่ะอันนี้
ค่ะ
limited
คิดว่าตั้งใจค่ะ
5 ปี
ค่ะ
เนี่ยค่ะขายึดมันจะเป็นเจาะตรงรุ่นรองรับถ้าดูไฟ light bar มันจะโค้งรับรถพอดี ใช่ ส่วนด้านหลังอยากชมด้านหลังไหมก็คันนี้ชุดแต่งรอบคันต้องบอกว่าเป็น option เนาะใช่ด้านหลังไอจะบอกว่า roll bar ตัวเนี้ย สิ่งที่เขาพิเศษคือเขามีขาต่อเป็น rack ขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักเราในการกางเต็นท์ด้านบน ไอเข้าเวลาเราไปป่าเข้าป่าค่ะจะมีขาต่อเพื่อที่จะใส่ bed rack มันนอนข้างบนแล้วมันสบายมันโปร่งมันเย็นค่ะสำหรับสายชอบสาย touring สายเข้าป่าสมัยนี้ค่ะต้องมีของมันต้องมีเวลาเราอยู่ในเมืองเราก็ถอดออกค่ะเก๋ๆอยู่ในเมืองเป็น roll bar เก๋ๆกันชนท้ายก็งานแบรนด์ option
ค่ะ
แน่อันนี้รุ่น sporty ค่ะ แต่ถ้าเห็นไฟเนี่ยอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าไอจะทำงานบรรเทาสาธารณภัยด้วย
บรรเทาสาธารณภัยเหรอคะพี่
ใช่ก็คือช่วยเรื่องดับไฟเรื่องน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยไอชอบไปช่วยแบบนั้นแบบขอให้ได้ไปช่วยแบบไม่อยากให้เกิดกับเราแล้วก็ขอไปช่วยคนอื่นขอมีโอกาสไปช่วยคนอื่นเพราะถ้าเราไม่ท่วมปุ๊บเราก็จะเอาเวลาของเราไปช่วยคนอื่นค่ะ
ค่ะ
ชุดแต่งฝาจะบอกว่าไอยังมีความเก๋อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไอจะมาแปลงร่างฝาให้ดูภายใน10 วิ
ค่ะโชว์เลยค่ะคุณพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะมีแบบเดี๋ยวให้เด็กดีดนิ้วปุ๊บเด็กมาเปลี่ยนเลย ด้านล่างโช้คค่ะ โช้คของไอซ์เป็นโช้คงานแบรนด์ด้านหลังจะเป็น Hot Bit พอจะออกแบบความยาวมาให้รองรับกับการทำงานระวังหัวนะระวังหัวนะ <laughs> เดี๋ยวไลฟ์อยู่ปุ๊บปุ๊บหลับไป
อันนี้จริงๆมันสูงมากมุดไปได้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวหนิงจะมุดให้ดู
ใช่นั่งได้สบายเลยค่ะ
ล่มเลย
อันนี้แอบแดดใช่ไหมคะ
ถ้าแบบว่าน้องหมาน้องแมวมาชอบนอนกลางวันได้เลยค่ะ
อ๋อแน่นอนเลยค่ะจองเลย
<laughs> สบายเลย
แล้วก็ท่อจะเป็นงานแบรนด์ HKS ตัวนี้จะมาตรฐานญี่ปุ่น ข้อดีของท่อ HKS อะค่ะ เขาไอ้ลืมเนาะว่ามีไมค์ไอ้ก็จะตะโกน
มีไหมคะพี่
ขอโทษด้วยนะคะแฟนเพจถ้าเสียงมันดังไป <laughs> เผื่อใครแอบดูในที่ทำงานอยู่โอเคเดี๋ยวเสียงมันจะลั่นงั้นไอจะหรี่เสียงลงนะคะก็อย่างงานท่อค่ะแบรนด์
ค่ะ
HKS เขาจะได้มาตรฐานญี่ปุ่นเดซิเบลไม่เกินกฎหมายกำหนดและมีใบ cer
ค่ะ
มีใบ cer และมีหมวกเก๋ๆให้นะเดือนนี้อุ้ยสิ้นสุดวันนี้นี่นาเดี๋ยวไอดูให้ถ้าใครอยากได้บอกนะคะเดี๋ยวไอจัดให้พิเศษ
ค่ะ
แล้วก็ยกอะค่ะไอใช้ก้อนยกนะคะปรับองศาแบรนด์ option พอชุดยกเป็นชุด option บวกกับตรงเตงอัจฉริยะยกเพื่อการให้ตัวเวลาที่เราต้องการความยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่นในการทำงานเวลาใช้งานจริง
ค่ะที่พี่บอกว่ายกนี่ยกได้8ระดับหรือเปล่าคะใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
อย่างนี้ค่ะ ยกต้องบอกว่าโช้คเนี่ยปรับความนุ่มหนึบได้ 8 ระดับ
ค่ะ
แต่ชุดยกเนี่ยเราจะ fix ตอนที่เราทำว่าเราอยากได้ความสูงเท่าไหร่เราจัดทรงมาเลย บอกว่าอยากได้สูง 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง 3 นิ้ว ถ้าเกินจาก 3 นิ้วก็จะเป็นชุดคานยกค่ะ ที่จะทำให้ความสูงรถขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือยก 7 นิ้ว ถ้าคันนี้ยก 8 นิ้ว อย่างเงี้ยคือเราเข้าป่าบ่อยเราก็จะกลัวผีเราจะใช้ไฟเยอะหน่อย
ค่ะ
เรา <laughs> ก็จะกลัวผีหรอก
สว่างมากแล้วก็แล้วพี่มีฟอร์ดหลายคันมากๆเลยที่หนิงเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ลูกค้าค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่ารถลูกค้าอันนั้นน่ะเป็น
รถลูกค้าเหรอคะ
ขออนุญาตมาแล้วสีนี้
Ford Raptor ใช่
สีนี้บอกพี่เขาแล้วเมื่อกี้
ถ้าอันเนี้ยได้ลองไลน์ดูไหมคะ อันนี้จะเป็น
อ่ายังเลยค่ะ
ขับ 2 ยก
พี่เชิญเลย
3.5 ค่ะ
ค่ะ
ยกแบบ
อันนี้ 3.5
แน่นเลย แล้วก็ งบไม่สูงด้วยคันนี้พูดตรงๆ เพราะว่าอย่างกันชนหน้าอันนี้แบรนด์แรด
ค่ะ
แบรนด์แรดไม่ใช่แม่ค้านะคะ แต่หมายถึงแบรนด์กันชน <laughs> ใช่ จะเป็นแรด bumper และเขาอะเป็นขับสองเขาจะช่วยเหลือตัวเองโดยการซุก winch ไว้ด้านในค่ะ เผื่อเวลาไปเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นขาปรับองศาของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
ตัวป้ายทะเบียน เพื่อที่จะเปิด winch ออกมาใช้งานได้ คันนี้ซนมากพูดเลยอะลูกค้าคันนี้
ค่ะ
อันนี้ขับสองนะ
อุ้ยเขาระบงระเบิดไปหมด
อ๋อ
ซนมาก
เป็นขับเคลื่อนสองล้อนี่นะ
ปกติประกันให้1 ปีเนี่ย จะบอกเขา ว่าประกัน
XL Plus นี้
อืมไม่ธรรมดาค่ะ
ไม่ธรรมดาคันนี้เจ้าของแบบ จัดหนักจัดหนักแบบซนหนักค่ะ ใช้คำนี้
อันนี้รุ่น XL Plus นะครับ
แต่งครบเลยค่ะ แล้วก็นี้ส่วนใหญ่เขาจะใส่ยางมัทะเลนะคะถ้าแบบจะยกกันขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ส่วนคันแล้วก็จะมีที่เห็นคันนี้เขามาแอบฝัง winch เพิ่ม เขาใช้กันชนหน้าเดิมก็ฝัง winch ได้นะคะร้านไอรับทำมีถาดอุปกรณ์มายึดคานตรง
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าดึงแล้วฉีก ถ้าดึงแล้วฉีกเราไม่ปล่อยไป
ค่ะ
ก็ตัวเนี้ย กันชนหน้าเดิมๆ อยากเพิ่มเติมคือ winch เพราะว่าเดือนหน้านี้ค่ะ ประมาณ 23-25 เรามีทริ
ค่ะ
ปของลูกค้าเราพาลูกค้าไปทำบุญ ไปโรงเรียนสุนทรเวชที่กองม่องท้า
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละค่ะ มันก็จะแบบว่ากันดารหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีวินเตรียมกัน ไปกันก็สนุกเลย
ค่ะ
ไปกางเต็นท์พักกันริมธารอะไรอย่างเงี้ยสัก2 คืน
นอกจากจะแบบว่าแต่งรถครบแล้วนะคะก็ยังมีเขาเรียกว่าสังคมของคนที่ชอบแนวนี้ด้วยนะคะ
ใช่
ดีเลยค่ะอยู่กันเป็นแก๊ง
ค่ะ ใช่เป็นครอบครัวเป็นแก๊งกันอะไรเงี้ยก็สนุกไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
บางคนผู้หญิงมาทำรถก็จะโดนแฟนโทรตาม
ค่ะ
ลูกค้าบางคนผู้ชายมาทำรถแฟนผู้หญิงก็โทรตาม
ค่ะสรุปมาด้วยกันเลยจบนะคะ
ใช่ค่ะมาด้วยกันค่ะที่ TWC ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวหนิงดูซิว่ามีใครคอมเมนต์บ้างนะคะ โอเค ขอบพระคุณคุณไอซ์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนะคะ เราจะได้มาพบเจอกับคุณไอซ์อีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแต่งรถ ฟอร์ดนะคะ ฟอร์ด Wildtrak นั่นเองรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ วันนี้หนิงก็พาชมแบบหอมปากหอมคอนะคะ กับ รถยกสูงหล่อๆเลยนะคะ วันนี้เรามาถึงที่เลยถึงถิ่นเลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับ วันนี้หนิงก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ ที่เกียรติติดตามชมไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวประมาณมะรืนนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราแต่งรถที่โชว์รูมเสร็จก่อนเดี๋ยวหนิงจะเอารถมายกนะคะ เป็น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อสีดำแต่งหล่อแต่งโหด กันชนหน้ากันชนท้าย Hamer roll bar Hamer กระจังหน้า Raptor นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไพฑูรย์ FC นะคะ พี่นกนะคะ หัวใจนี้เพื่อเธอนะคะ คุณธงชัย แฟนคลับนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ